ฮัลโหลสวัสดีครับ อยู่กับผมตองนะครับ ก็ได้เวลา RIP mod อีกแล้วนะ ก็ไม่รู้เป็นอะไรนะ ผมเล่น Minecraft แล้วมันเป็นอย่างเงี้ย คือผมออกไปเปิด map เนี่ยแหละนะ ก็คือผมลองหลายรอบแล้วนะ ก็เป็นอย่างที่เห็นเลย คือ backup ไฟล์ไว้ก็จริงนะแต่พอเปิดเข้าไปเล่นปุ๊บ พอเดินปุ๊บ ใช่ไหม เดินออกมาปุ๊บ เป็นเหมือนเดิมครับ มันก็ค้างแล้วก็ขึ้นว่าเกมขัดข้อง ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ ก็ คือมันเป็นอย่างเงี้ยเนาะ แล้วผมก็อัดอะคือเข้าใจนะคืออารมณ์แบบผมอัดอะอัดเพื่อที่จะให้มันเป็นดูได้หลาย EP เนาะ ซึ่งเนี่ยตั้งแต่ผมทำมานะ ชอบมีปัญหากับเกม Minecraft นะเนี่ย พออัพถึงอันเนี้ย อันนี้จำได้ไหม เกิดอะไรขึ้น map พังนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ map พัง ก็คือ map มันหายอ่ะ ส่วนอันนี้กระตุกนะ ซึ่งไม่รู้ว่าทำไมถึงกระตุก ตอนเล่นไม่กระตุกเนาะ ก็แต่ละปัญหาเนาะ ก็มี mod เนี้ยผมเล่นมาเนาะ ก็ลื่นดีอะ แต่พอผมเล่นมาถึงหลังจากคลิป EP 3 ใช่ไหม ผมดูนี่ เห็นนะ เกมขัดข้อง ซึ่งผมกำลังจะเตรียมอัด EP 4 เนาะ ซึ่งว่าจะกำลังจะย้ายบ้านไปอยู่ใกล้ๆ Villager เนาะ ก็คือ รู้สึกว่า EP 4 ผมจะอัดเสร็จแล้วด้วยนะ นี่นะ ก็อัดนะกำลังจะเตรียมลง แต่ว่าก็คือพอเล่นหลังจากอัดคลิปนี้เสร็จนะกำลังจะเขาเรียกไงเก็บของย้ายของไปหมู่บ้าน Villager เนาะ ก็นี่เลย อันปเริ่มนี่โปรแกรมขัดข้องนะ ซึ่งคือมันเล่นไม่ได้นะ โอเคเนาะ ก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเนาะ ก็จะว่าคอมผมกากก็ไม่ได้กากขนาดนั้นเนาะ ก็ถึงจะ Intel Core i5 RAM 16 แล้วก็ผมก็เป็น SSD 512 เนาะ ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มันก็ไม่ได้กากขนาดนั้นนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรนะ RTX 1650 ป่ะ ก็ราคามันก็กลางๆนะ มันอยู่ในกลางๆกลางๆไปถึงเรทไม่สูงเนาะ มันจะมีกลางเรทสูงกับกลางเรทต่ำนะ ก็แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเล่นเกมอื่นลื่นนะครับนะ แล้วก็ไม่เป็นด้วย ซึ่งผมก็หนักใจมากนะ คือผมก็อัด Minecraft นะ ก็น้องๆคนไหนที่ดูในช่องผม ก็อยากให้ผมอัดเกมอะไรก็เม้นบอกผมได้เลยเนาะ ก็ผมอาจจะไปแคสเกมอื่นแล้วล่ะนะ ก็มันเป็นอย่างเงี้ย คือผมก็ทำใจเนาะ คือ อัดไม่ได้นะ ก็เนี่ย อันนี้ผมก็ทำมาเป็นเดือนแล้วเหมือนกันนะ ก็ เนี่ย ตั้งแต่อันนี้ไม่เกี่ยว <laughs> อันนี้คิดที่กันใช้ คือเนี่ย EP 1ใช่ไหม ไอ้ mod แรกเนี่ย ผมเล่นไปยัน EP 6ที่มีคนดู 900 นะคลิปนี้ เนาะ แล้วมัน เป็นอะไรไม่รู้เหมือนกันนะ เกิดแบบหายใช่ไหม ถ้าจะไม่ใช่แบบหายนะ อันแรกเนี่ย มันเกี่ยวกับอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ นะ แล้วก็เล่นมาจบ EP 7 ที่ผมบ่นอะไรในเนี้ยเนาะ แล้วก็เล่นมานะเป็น mod 2ใช่ไหม ปุ๊บ อันนี้เล่นได้ถึง 9 EP ใช่ไหม ที่ผมครับนู่นครับนี่เนาะ แล้วก็มีปัญหาเหมือนกันเนาะ อันนี้ด้วยนะ แล้วก็ mod ทำอุปกรณ์ mod ทำอุปกรณ์นี่ อะไรสักอย่างเนี่ยแต่ผมจำไม่ได้เนาะ เดี๋ยวก็เล่นยาวมาเหมือนกันใช่ไหม ถ่ายมาเนาะ ก็ปุ๊บ จนมาจบที่ EP 5 เนาะ แล้วก็เปิดซีรีส์อะไรพวกนี้เนาะ ก็ต้องขออภัยคนดูด้วยเนาะ ก็มาฟังผมบ่นนิดนึงนะ ผมก็ไม่ได้แบบ เขาเรียกกันนะ ตั้งใจจะให้มันเป็นอย่างนี้แล้วนะ มันก็เป็นอย่างนี้อีกแล้วเนี่ย คือ มันเป็นอย่างเงี้ย 2-3 รอบแล้ว ระหว่างที่ผมอัดอะเนาะ ที่ผมอัดที่ผมถ่ายอะ ระหว่างที่ผมอัดผมถ่ายอะ เล่นแล้วมันก็ขึ้นอย่างนี้เนาะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ ก็ขอโทษทุกคนด้วยแล้วกัน ก็อยากให้ผมแคสเกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะไปดูว่าผมแคสได้หรือเปล่า อะไรอย่างงี้เนาะ ขอบคุณสำหรับที่ติดตามผมเนาะ สวัสดีครับ